สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านเนาะค่ะ ตอนนี้เราก็ได้มาอยู่กับแม่เพชรเนาะค่ะ เพื่อจะมาตามแนวทางตัวเลขต่องวดของแม่เพชรเนาะค่ะ งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะก็เข้าห้าศูนย์ศูนย์ห้าเนาะค่ะ งวดนี้เราก็มาติดตามกันอีกเนาะค่ะ ว่าแม่เพชรจะให้แนวทางเป็นตัวใดในงวดวันที่ สิบหก ตุลาคมเนาะค่ะ มาเบิ่งไปนำกันค่ะ
อืมเออ
มีหกศูนย์หาเนาะแม่เนาะ
ค่ะบ่มีบ่มีบ่มี
อ่านี่โค้งสุดท้าย
เออมีโค้งสุดท้ายข่อยมานั่งคิดอืม
โค้งสุดท้ายที่มาหาแม่เพชรนี่ครับผม
นี่นี่ตัวโค้งสุดท้ายนี่เห็นบ่ข่อยเขียนขึ้นก้อนหมู่เลยนี่
ครับอืมโอ
เอ้อเด็ดอืมอืมเออเพราะว่าอันที่แรกแห้งหน่อยโตที่แรกแห้งหน่อยโตนอนไปนอนมาความคิดมันหลายเด้
นะแม่มาล่าง อ่า <laughs> อ่า ครับ
ซุ่มเก่งเลยมันมันธรรมดานอนสมองไหลอยู่หมดคืน
<laughs> ค่ะแม่
ครับผม
นอนแน่นอนแน่มึงอย่าคิดหลายมันก็คิดมันสั่นละ
อ่า อ่าสุดนี้ละ
หลายสูตรเด้รอบนี่
แต่ว่าให้เด็ดๆคือเก่าวะ
อืม
ห่วยมันเด็ดทุกวันแล้วมันสิว่าข่อยว่าข่อยยังเว้าอยู่ข่อยบ่ได้เป็นคน
<laughs> หลาย
ค่ะ
ข่อยบ่ได้
ตัววะแม่เอางวดนี้หลายตัววะหลายชุดวะ
เอาเจ้าสิเอาแบบใดเจ้าเจ้าสิเอา
เอาแบบนี้ละประมาณนี้เน้นๆประมาณ
เอาสูตรเน้นๆนี่แหละค่ะแม่
อ่าเน้นๆนี่ละแม่บ่ต้องหลายดอก
บานนี่เอาถ้าเจ้าเอาสูตรเน้นๆนี่
อ่า
ค่ะ
ถ้าเจ้าเอาสูตรเน้นๆนี่
บัตรโค้งสุดท้ายเขาจะมาสรุปอีกที่นึงก็ได้แม่อ่า
ฟัง อ๋อ ถ้าเอาสูตรเน้นๆนี่
เอาเน้นๆนี่แม่ดามมีเขียนคือจังเสียแม่ตัวยังไงครับผม
เบิ่งเขาเข้าใจอยู่ เบิ่งให้ข่อยคำนวณก่อน
อืม
ลุกขึ้นมาข่อยแห้งท่านนั่นก็เฮ็ดแต่เลขก็นี่เอาสูตรเอาสูตรแบบเก่าบ่
อ่า
ค่ะแม่
ถ้าเอาสูตรแบบเก่านี่นี่มันจะเป็นจังซี่นี่สี่ศูนย์ศูนย์สี่สี่ศูนย์ก็ก็ก็เท่านี้ได้อนี่เพราะว่านี่นี่วิธีวิธีเฮ็ดนี่
ครับผม ครับ ครับ
ถ้ามันออกสูตรนี่เนาะ
ครับ
ค่ะ
นี่นี่นี่มันได้สามสองแล้วก็ลบสิบมันก็ได้สามสามสองเรียกออกมาสามสามสอง
ผม ครับ อ่า
ค่ะ
ตัวเดียวสองสูตรตัวเดียว
ครับผม
ค่ะแม่
ไผสิเฮ็ดตั้งได้ก็สร้างมันได้มั่งสิ
อืม
ค่ะ
เพราะมันออกอันมันออกสามสองปั๊บมันกับแปดสามนี่เขาก็มาตั้งแปดสามเด้
อ่า
ตั้งแปดสามกับเลขล่างสี่สองแมนบ่ล่ะ
อ่าเอาแม่เอางวดนี้เลย
เขาก็เขาก็ต้องฟังฟังฟังอธิบายก่อนแม่เพชรก็มาเก่งได้เจ็ดเจ็ดสามนั่นคันว่าคือเก่าเจ็ดเจ็ดสาม
ครับผมอ่า
ค่ะแม่
ครับ
มันก็เลยมาพากลางเป็นเลขศูนย์เจ็ดศูนย์สามเออ
อ่า ครับผม
บาทนี้บาทที่ตั้งให้เบิ่งมันบอกกับยายาว่ากัน
อ่าครับผม
มันออกตัวใดบนนะเท่า
หกอ่า
หกหกเก้า
หกหกเก้าครับผม
หกหกเก้าเลขล่าง
เลขล่างห้าศูนย์
ห้าศูนย์นะมันจะ
กับ
ตามสูตรมันนี่
อ่า
ตามสูตรนั้นตัวนี้มันสิได้เก้าศูนย์ตัวนี้มันสิลบสิมันจะได้สี่ศูนย์นี่มันจะได้สี่ศูนย์นี่นี่มันก็เป็นจังสี่นี่
กับ ครับ ครับผม
เก้าเก้าศูนย์สี่สี่ศูนย์
อ่าแค่นี้
บัตรบัตรทีนี้มันจะเป็นผ่ากลางคือเอาศูนย์ใส่
กับ อ่า
ขานี้มันจะได้เก้าศูนย์ศูนย์ขานี้มันจะได้สี่ศูนย์ศูนย์นี่
ครับ
แค่นี้
ครับ
จบถ้าเอาแค่นั้นแล้วโค้ง
อืม
ค่ะ
สุดท้ายจะมาใหม่แม่นบ่
อ่าโค้งสุดท้ายแม่นครับ
ค่ะแม่
เออจ้าจ้าจ้า
จังไหมะแม่เพชรวิเคราะห์แล้วก็แม่เพชร
จ้า <laughs> นอนไปแห้งหลายเด้
ฟันเน้น อ่าแม่นครับผม
ฟันเน้นนั่น
อืม
แต่แต่แต่ฟันเน้นรอบนี้มันหกโอ้ยรอบรอบที่แรกนั่นมันห้ารอบที่สองได้หกรอบนี้ฟันเน้นได้สอง
ครับ อ่า
แต่มันจะบ่เข้ากันกับตัวนี้เด้
ครับผม
ตัวนี้มันฟันเน้นได้หก
อ่า
มันก็ออกหกเก้า
แมน
บาทฟันเน้นตอนนั้นถ้าฟันเน้นมันได้หามันได้ออกเจ็ดหา
ครับผม
มันจะไม่เหมือนกัน
อืม
นั่นละ
ครับ
อันถ้าข่อยว่าถ้ามันออกคือเก่ามันบ่ยากมันบ่ออกคือเก่าแล้วยากแขนสิยากข่อยก็ปวดหัวของข่อย
อ่าแม่เอาปากกาดำนี่ก็ได้ ครับผม
ค่ะ
อืมเพราะว่ายายเพชรเจ้าซื้อตัวไหน
แบบนี้ นี่ครับเอาแบบนี้เลยวันอ่าสิบหกตุลา
ห่วยซื้อซื้อ เออสูตรสูตร สูตรมันจะมีแค่สองตัวเท่านั้นละ
อ่าครับผม
อืมบ่เฮ็ดหลายตัว
ค่ะแม่
เพราะว่า
ถ้ามุเจ้าเลือกสองตัวก็แค่นั้นง่ายสิตาย
สีน้ำเงินแม่
ถ้าเลือกสองตัวมันง่าย
เพราะว่าโค้งสุดท้ายเขาจังไม่ย้ำเนาะแม่เนาะ
อ่า ย่ำจ้า
ครับผม
เห็นบ่ตามที่จริงก็มีหกเจ็ดตัวเดียวนี่
อ่าชุดล่างมันบ่
อันนี้เลขตาม อันนี้ อันนี้เลขตาม
อืม
อันฟังอันนี้เลขตาม อันนี้เลขโจกไหนี่นี่มันก็บ่เข้ามันก็บ่เข้าจ้ามันบ่เข้า
อืม บ่เข้าชุดล่างเนาะแม่แต่ว่าไอ้ชุดบน
เออเออมัน
ศูนย์ห้าศูนย์มาล่าง
จ้า
ครับผม
สูตรมันศูนย์ห้าห้าศูนย์บน
อืม
มันไปเรียนมาล่าง
ครับผม
ก็ก็บ่รู้มันจังสิเป็นจังไดแล้วอืม
อ่า เอาแม่เอาต่องวด
เห็นบ่ศูนย์ห้าเห็นบ่เจ้าบอกเอาเน้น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 นั่นอืม
ครับผม นี่แล้วแม่ให้มาผมมาศูนย์หา
เออเออ เออใครตัวก็บ่เน้นศูนย์ห้าเก้าก่อนหมู่เออ
หาศูนย์เนาะ
เออ
ครับผม
วันที่เท่าไหร่ล่ะ
สิบหก
สิบหกตุลาค่ะ
หมู่บ้านก็อยู่วัดป่าไป
ค่ะ
ไปเฮ็ดลงท่านบ่
บ่ไป เออไปไอศครีมท่านไอศครีม
ไอศครีมโอ
อื้
สาธุบุญน้ำแม่เพชร
ม
จ้าจ้า
เด้อครับ
แต่
สิบหกตุลา
ท่านผู้ชมเออบุญหลาย
บุญหลายเนาะแม่เนาะ
จ้า
ค่ะ
ครับผม
ขึ้นก็มาจำปีนั่น
อ่าแบบนี้แหละครับเอกลักษณ์นะครับผม
ข่อยบ่ก็บ่ได้อยู่แล้วบ่มีผู้ใดอยากมาคือข่อย
อ่า
สูตรเก่าเขียนว่าสูตรเก่าไปโลด
ค่ะ
ครับ
ไปตลาดพ่อเฒ่าอันขายของอันนี่ว่าแม่เพชรเรียกเจ้าเขาว่าเจ้าบ่เบิ่งแต่ว่าคลิปมัน
อ่า
หกหาก็ศูนย์หาสองตัวป๊าดว่าซั่นเด้สูตรเก่านี่
<laughs> อ่า ครับ
แต่ว่าอัน แต่ว่าสิเอาไปเน้นๆอีกตัวหนึ่งเอาเอาสูตรสูตรนี้สูตรนี้ก็ตอนมาตอนนั้นก็แข่งเก่งคักก็จะว่าสู้ฟัง
ค่ะแม่
ครับ
ข่อยมีสูตรเก่งๆหลายสูตรอยู่ บ่ที่เก่งใครเรียกบ่ออกหกเก้าข่อยจะบ่มีสูตรนี้มา
อ่า
ค่ะแม่
เออ
เอาแม่
อืม
อันคันคันเรียกบ่ออกมันจะบ่มีสูตรนี้มา
เอาสูตรเก่าได้ตัวได้แม่
อ้าวเรื่องเลยได้บาทอาจารย์ นี่เด้ เก้าเก้าศูนย์
ครับ
เก้าเก้าศูนย์ สี่ศูนย์ศูนย์แต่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 มันจะเน้นสี่ศูนย์เด้
ครับ
มันจะเน้นสี่ศูนย์
เก้าศูนย์บ่เน้นมาแม่หรือจังได
กะ กะกะกะตามตามโพยมันออกมาจั่งสี่
ครับ
คือ คือเลข ต้องต้องต้องตั้งตั้งแต่แปดสาม
อืม
กับสี่สอง
ครับ
อ่ะลบสิบมันได้สามสองตัวนี้มันลบสิบมันได้สามสองเออเออลบลบสิบ
อ่าเอาแม่
บอมันจับถ่ายคือสามสองนะ
ครับผม
บาดนี้บาบาบาดที่นี่วังหันมันเจ็ดหานี่
อ่า
มันมาเน้นตัวนี้เด้นี่ เจ็ดหาลบเดี๋ยวหกหาเออ
ลองหาอ๋อครับผม
ขาขาขาทางนี้ผัดอัน อัน
หาศูนย์ลบสิบก็จะเหลือสี่ศูนย์
เออแม่นอยู่เฮาเฮาเออเฮาต้องเอาอันหาศูนย์ลบสิบมันเหลือสี่ศูนย์มันต้องเน้นค่ะเอาเอาล่างเฮ็ดถ้าเอาจับถ่ายจับถ่ายมันได้สามหา
อ่าครับผม อ่า ครับ
ขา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 จับถ่ายได้สามหาขานี่จับถ่ายมันขานี่ลบมันได้หกหานี่เออ
อ่าเอาแม่เขียนเลยครับผม
แต่เออนั่นละบาทมันต้องเอาสี่ศูนย์ต้องเน้นสี่ศูนย์
เอาเอฟ อ่าเอาแม่ชุดสามตัวชุดสามตัว
มันผ้าเป็นจังซี่สูตรอะ สามตัวคือสี่ สี่ศูนย์นี่
ครับผม
บาทนี่ก็การนี่ก็อันเก้าเก้าศูนย์
ครับ
นี่ บาทนี่ตัดให้มันเป็นอันนั้นคือ ตัดให้มันเป็นคือสี่ศูนย์ศูนย์
ครับ
บาทขาทางนี่มันตัดได้ท้ายศูนย์เนาะมัน
ครับ
ค่ะ
ก็เลยเป็นเก้าศูนย์ศูนย์ค่ะนี่
โอ
นี่นี่นี่
้ เอาครับท่านผู้ชม
นี่จ้ะ
เขียนสองตัวเขียนสองตัวคนน้ำนะแม่
นี่ไม่เท่านี้นี่ สองตัวบาทนี่
เอาเน้น
สองตัวนี่สี่ศูนย์
ครับ
เก้าศูนย์กลับอรด
เก้าศูนย์แล้วก็ศูนย์ศูนย์ท่านบ่โอ้เอาตัวใดเน้นแม่
บาทศูนย์ศูนย์นี่จ้ะ นี่เท่านี้
ตัวใดเน้นเอาปากกาแดงวงให้เพิ่นเลยครับผม
เอาเน้นบ่
ครับ
เน้นเต้พวกเพื่อนเน้นจากเน้นตัวนี้เด้
อ่า
เพราะมันเข้ากันสองสูตร
อืม
ครับ
ค่ะ
ค่ะนี่ นี่
อืม
เน้น
นี่
เน้นเอาสอง
ที่สี่สี่ศูนย์เนาะค่ะ
เดี๋ยวเอาซีซีใส่น้ำนี่
ตัวแม่
นี่เน้นซีซีเด้อ
ครับเอา
รอบนี้มันคือจังสิเป็นซีซีเพราะว่า
เอาสี่ศูนย์มาเน้นบ่แม่คือคือเน้นชุดบนสี่ศูนย์อยู่
ฮะ เข้าใจอยู่แต่มันออกหลายงวดแล้วมันมันสิพลิกเด้ถ้าตามสูตรของยายเพชรนี่
อ่า อ่า เอาคือ แม่เป็นเน้นซีซี
เออ ซีซีกับต้นหนานี่เด้นี่นี่
อ่าตัวหนา สี่ศูนย์นี่ห้าผู้เพิ่น
เออผู้มากก็เอาก็เอาซะจ้ะนี่
อ่าอ่าวงไปเลยอ่ะแม่อ่าอ่านั่นละ
แต่แต่แต่ถ้าออกคือบางหันก็จะไปซื้อตัวอื่นซื้อตัวนี้
ครับผม
นี่ศูนย์ศูนย์ตัวเดียวนี่นี่เอา
อ่าอ่า เอาแม่ชุดล่างบ่มีบ่วิ่งตัวใด
อืม
นี่แหละเนาะ
บน บนวิ่งตัวใดมีมี
มี บ่หกจักวิ่งบนวิ่งล่างแต่แต่มันจะมีมาสอง
อ๋อเอาบ่มีหยัง
สองนี่จักสิเป็นบนเป็นล่างก็คือคือ
แต่ว่าจังจังมาสรุปอีกที่หนึ่งชุดล่างนี่แม่มีบ่ชุดล่าง
ค่ะ นี่เดี๋ยวจะจัดให้ วิ่งนี่ วิ่งนี่คือสองค่ะ
เอาแม่ข้าจะว่าวิ่งสองคือบ่มีสองในนี่ข้าเจ้าก็จะว่าที่แม่เพชร
ว่ากะกะสร้างเพราะว่ามันมันเป็นสูตรมันบ่ตรงกันไหมสิก็เฮ็ดจังใด
<laughs> อ่า
ค่ะ
เออมัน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 สั่นมันจะมีมันมันจะมีอีกสูตรสูตรมันตรงกันเด้อ
อ๋อ อ่า
เขาเขาสิเว้าสู่ฟัง คือจังเลขออกสามสองเนี่ยอะ
ครับ
ข้อยก็สิได้สามหา
เพราะว่าแม่ขันมาซีนี่เขาเจ้าจะว่าบอวิ่งซีบนบอกเพราะว่าจับคูนี่มีแต่ซีสองบ่มี
เข้าใจอยู่ มัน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 มีอีกสูตรหนึ่งอยู่
อืม
มันมีสูตรนี่เจ้าเจ้าก็มันก็มาหลายรอบแล้วมันมันจะกสิหนี
ครับ อ่า
หรือมันบ่หนีก็สร้างมันก็เลยเอาไว้นั่นนะ
อ่าเอาแม่ล่างตัวใดแม่ล่างจับตัวใด
นี่นี่นี่คือหมายถึงนี่นี่สามสองบวกสามเอาเลขบน
อ่า
มันจะได้หานี่ถ้าคือเก่ามันก็หาล่างเลขออกมาก็เจ็ดหานี่
ครับ
บาทนี่เจ็ดห้าบน อันอันเจ็ดห้าบนกับอ่าอีหยังก็เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดศูนย์สามล่างกันบ่
ครับ
เจ็ดศูนย์สามล่างนี่ก็มีสูตรของมันก็เป็นหก
ครับ
หกนี่มันจะเป็นหยังกันมันเหมือนมาเข้ากันกับหกเก้าอันหกเก้าหกหานะ
อ่าหกเก้าอ่า
นี่บาทบาทนี่เลขออกหกเก้านะบาทนี่เอาสามบวกมันได้สองเนี่ย
อืม
เออนี่สามสอง
อืม
เอาเอา
บวกสามได้หามันมาหา
อ่าครับ
บาทนี่ศูนย์สามบวกสามนี่มันมาหกมันก็มาหกอันเนี้ยนี่บวกมันเป็นสูตรของมันแต่มันบ่ตรงกับตัวนี้ก็ก็ยอมรับมันบ่ตรงกันแล้วแต่
อ่า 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 บ่ตรงอ่าเนาะแม่เนาะเอาล่างแม่ชุดล่างมีตัว
เออตามสูตร ล่างเดียวล่ะ
ชุดล่างมีบ่ชุดล่าง
นี่ก็เฮ็ดไว้แล้วเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
อ่าตามสูตร อัน
เล่นบ่แม่
วันนี้สี่เดือนจ้ะ
อ่าแต่ร่องสองไว้เนาะถ้าวิ่ง
จ้ะ ลองสองไว้โลดอืมอืม
ครับชุดนี้คือจะเป็นบนล่างนี่เนาะแม่เพชรเนาะสองตัวเอาแม่เพชรเพิ่นมา
บนล่างเลย เออ เดี๋ยวก่อนสิหาสูตรล่างตัวเดียวอีกคือบางหันอยู่
อ่า อ่าสูตรล่างจังมา
ขอพระท่านหา มันจะมีมาอีกอยู่หรอกเออ
รับชม นี่ครับเอา
แต่ว่าข่อยเน้นเลยนี่
ค่ะ
ครับแม่
ถ้าออกคืองวดวันที่หนึ่งนี่เออ
ครับ
งวดที่เอองวดที่บางหันบ่ต้องซื้อตัวอื่นเลย
ครับ
สูตรที่เก่งได้หกหกเก้านี่ก็สิเก่งได้สี่สี่สี่
ครับ
เออ ถ้าถ้าอ่าถ้าถ้าออกคือวันที่อันอันสิบหกอีก
เอา
มันจะมีเลยนี่ มันจะเป็นอัน
ครับ
มันจะเป็นสี่ศูนย์ศูนย์
ครับเอาแม่
เออศูนย์ศูนย์กับสี่สี่จบ
เอา
ค่ะ
ครับแคปหน้าจอ
มันเป็นบ่ค่อย
ค่ะ แคปหน้าจอเนาะค่ะ แนวทางของแม่เพชรในงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะค่ะ แม่เพชรปล่อยตองวดแล้วเนาะค่ะ เป็นสูตรเก่าคือเก่าเนาะค่ะ ครับแม่เพชรไหมากก็มี สี่ สี่ ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แล้วก็ สี่ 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 สามตัวเนาะค่ะ แม่เพชรเน้นให้ที่ สี่สี่ศูนย์
เอาเลยค่ะเลย
กับ สี่ ศูนย์ ศูนย์เนาะค่ะสำหรับแนวทางเลขสองตัวเนาะค่ะแม่เพชรให้ สี่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ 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 สี่ สี่เนาะค่ะ ศูนย์ศูนย์แม่เพชรว่าอาจจะเป็นล่างเนาะค่ะ
อืมถูกด้วย หนึ่งห้าสี่เลขล่างสามสาม
เน้นที่สี่ศูนย์บนเนาะค่ะศูนย์ศูนย์ล่างเนาะค่ะ
พอถือ พอถือพอบ่ได้ซื้อ นั่นพอซื้อ
ค่ะวิ่งวิ่งสองเนาะค่ะ
บ่ได้ซื้อ
วิ่งสองกับสี่แต่ว่าแม่เพชร
คอยซื้อสามสามบ่ได้ซื้อสามตัว
เด่นสี่เนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะแม่หมูกับสาวสกลก็ฝากไว้มีเพียงเท่านี้เนาะค่ะขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีรวยๆเฮงๆไปน้ำกันในงวดวันที่
อืม อืม
สิบหก ตุลาเนาะค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะก็ฝากขอบคุณแม่เพชรเนาะค่ะ ขอบคุณค่ะแม่เพชรที่ให้แนวทางทางช่องเนาะค่ะเนาะค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ
ค่ะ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  จ้าจ้า จ้าสวัสดีค่ะ